ถ้าหากว่าคุณมีโอกาสได้รับผลตอบแทน 2,000% แต่มีโอกาสเสียต้นทุน 100% คุณจะทำยังไงล่ะ <laughs> วิธีคำนวณก็ง่ายๆ คุณไม่มีทางที่จะบอกค่าชิปแต่ละอันได้ แต่ฉันเชื่อว่าชิปนั้นคุ้มค่าราวกับปาฏิหาริย์ พอลูกเต๋าถูกทอย ไม่กี่เลียบก็หมดตัว นั่นแหละคือวิถีดั้งเดิมของมนุษย์ แต่ว่าการที่ชนะไปเรื่อยๆแบบเนี้ยมันก็คงน่าเบื่อใช่ไหมล่ะ
Final set. Duel! Welcome, challenger. Let me see. Are you brave or foolish?
<laughs> ฉันเพิ่มเดิมพัน ด้วยชีวิต และของมีค่าทุกอย่าง ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดอยู่นะ บนโต๊ะนี้น่ะ คุณเป็นผู้ท้าชิงต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นผู้ท้าชิงหรือเจ้ามือ ต่างก็รู้ดีว่าตัวเองต้องการอะไร ใช่ไหมล่ะ?